เดินแล้วนะฮะ หลังจากที่เทคเมื่อกี้เราไม่สำเร็จ ตอนนี้เราไปอีกรอบสู้หน่อยนะ โดยชุดเนี่ยแหละธรรมดาเนี่ยกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะ เลยนะครับ ที่ผมก็ได้เขียน นอนหนูไปแล้วนะฮะ ไม่แน่ใจว่ามันมองเห็นหรือเปล่าตรงนี้ นี่นอนหนู นะครับ เดี๋ยวจะวิ่งไปเขียนลอลิงต่อ นะครับ นี่จะเขียนลอลิงตรงนี้ โอเคลอลิงแล้วนะฮะ นี่ นี่นอนหนู อันนี้ลอลิงนะครับ นนนะครับ ก็ เราได้จารึกชื่อเราไว้ที่นี่แล้วนะครับ คันนี้จักรยานผมนะฮะ ดูหิมะเยอะมาก นะฮะ เดี๋ยวตอนนี้เท้าเริ่มหมดความรู้สึกแล้วนะครับ ต้องขอกลับไปตั้งหลักใหม่ก่อน นะฮะ โอ้ยโอ้โห เท้านี่ เยือกหมดแล้วตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวขอ พักนี้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวออกไปลุยใหม่นะครับ